โอเค ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมนะเข้าสู่รายการนี่ครับ ไม่ใช่รายการ นี่เกม ZUMO TORI Full นะครับ ได้ข่าวว่ามันเป็นเกมเกรียนเทพนะฮะ มา เจอสักต้มนะ ไป ผมอยู่ไหนนะ เฮ้ย นี่เดินได้แล้ว เอ้ย ไป ล่วง ยัง ไปได้แล้ว อ้าว <laughs> ซึ่งตอนนี้นะผมเล่นกับคอมนะครับ ซึ่งมันอาจจะ <laughs> เซ่อๆหน่อยนะ อ๋อ นี่ไง นี่ player 1 blue guy โอเค <laughs> ผมไม่ไปทำอะไรอย่างนั้นนะ ดูตัวสีน้ำเงินดิ ลุกไงวะ อ้าว กำ <laughs> ลุกไม่ได้ <laughs> ไอ้ทำไมมันลุก เอา ไอ้ตัวสีเทา ชิบหายแล้ว เอ้า ไอ้ที่ผมพูดจริงนะมันขยับไม่ได้เลย ดูดิ แล้ว เอ้า เฮ้ย ลุก ไม่ลุก กู restart match มา คราวนี้ไม่พลาดเลยครับ มีเดี๋ยวนะ Enter กับ Backspace นะ นี่ผลักเลยด้วยผลัก กูผลัก ผลักปุ๊บ กูไม่ล้ม กูล้ม ล้มเสร็จปุ๊บ กูลุกได้นะ ไป ยัง ลุก <laughs> ลุก อย่า เดี๋ยวมึงหน้าทิ่ม เอา กว่าจะลุกได้นะ <laughs> ไอ้ลุกดิ ยัง ลุก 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 ไป เฮ้ย ตายแล้ว ลุกไม่ได้ <laughs> เฮ้ย ผมลุกไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวกำลังลุกอยู่ มึงลุกดิเฮ้ย นะ ลุก ลุก เออ มา ลุก เยี่ยม ลุกได้แล้วครับท่าน <laughs> มา ไอตัวสีเทาไปไหน มึงไปไหน มึงรอกูด้วยนะ เดี๋ยวกู อย่าล้ม กูสาลุกได้ ไอ้ห่าเนย ลุกดิ ลุก ลุกได้แล้วนะครับ ตอนอย่างนี้เป็นชั่วโมงแห่ง เอา ทำไมมึงนอนอย่างนี้ เป็นเวลาแห่งการตัดสินนะครับท่านผู้ชมครับ นะ เดี๋ยว ก่อนอื่นต้องไปหาตัวเทาก่อน ตัวเทา ตัวเทาอยู่ไหน กูมาหาแล้ว อย่าล้ม อย่าล้ม เฮ้ย เฮ้ย เอา เยี่ยม ชนะใสๆครับ รอบนี้นะ นะ เจอกันสนามใหม่ ไป ไปลุก มา นี่แหละครับไม่พลาดครับ อย่าล้มกระโดดถีบไปมึงไปเนี่ย <laughs> ทำไมกูกิ้งอย่างนั้นวะ เอา ยังลุก ลุกดีๆอ่ะ เราไม่ต้องไปสนตัวเทามันครับ ไป เดี๋ยวขอทางหาทางลงกัน <laughs> มึงก็ลงไปดีๆก็จบแล้วนั่นแหละครับไหลกูไหลลงมาไหล โดนแบบพอดีพอดี ลุกลุก ลุก มึงลุกยากขนาดนั้นเลยเหรอนะ ลุกลุกลุกดีลุกดีๆลุกดีๆมาเรามาเจอกันอีกตั้งหนึ่ง ไหนวะ มันกูมาหาแล้ว ผลักปุ๊บกูล้ม <laughs> เอานี่เดี๋ยว เดินกันเอ้ยทำไมมันข้ามยากเลย ยอมคุกเข่าแน่ หนีก่อนหนีกิ้งตัวหลบ ไอตัวเทาเป็นไรมากวะเฮ้ย นะ เรามาหาแล้วครับ อย่าล้มอย่าล้มกูทรงตัวอยู่อย่ามึงอย่าลุก โอ้ยกูด่าล้มได้มีขัดขาเลย ฮะ มา นี่แหละครับเวลาการตัดสินเอา <laughs> กูหมดแรง โอ้ ยังครับถ้าไม่มีการตัดสินเนี่ยมัน จะไม่สมเกียรติของลูกผู้ชายนะครับยังไม่มีใครแพ้ไม่มีใครชนะ ได้ข่าวว่ารอบก่อนมึงก็ตกไปตายเองใช่ไหม นี่โอเคเรารู้วิธีการเดินกูผลักกูผลักกูผลักผลักปุ๊บกูอย่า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 มาอย่ามาอย่าอย่ามาเอ้ยมันก็จะ เออ ไปแล้ว นะที่หนึ่ง แพ้เลย นะ ไปยัง เอาแล้วมา เจอกันสักตั้งเดี๋ยวกูลงไปรอเอา ยังยัง ยัง ยังโอเคงั้นเดี๋ยว part นี้พอแค่นี้นะครับขอบคุณครับ